มงคลสูตรตอนที่สิบ
ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงมงคลข้อที่สี่ คือการอยู่ในประเทศอันสมควร ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าปฏิรูปเทสวาสะ วันนี้ขอพูดถึงมงคลประการที่ห้าคือเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในปางก่อน ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าปุเพจะกตปุญญาตา การทำบุญไว้ในปางก่อนก็คือผู้ที่ทำบุญอันสั่งสมบุญหรือว่าได้กระทำบุญไว้แล้วในอดีตชาติ โดยปรารภพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสาวก มีการให้ทานรักษาศีลแล้วก็อบรมเจริญปัญญาเป็นต้น ชื่อว่า เป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในปางก่อน
ค่ะคำว่าบุญนี่ทุกคนคงเคยได้ยินนะคะ อยากจะทราบความหมายที่แท้จริงของคำว่าบุญค่ะอาจารย์สงบ
คำว่าบุญก็คือสภาพที่ ชำระหรือขัดเกลากิเลส หรือ สภาพธรรมที่ทำไปแล้วเนี่ยให้ผลเป็นเลิศ ให้ผลที่ดี ให้ผลที่ไพบูลย์ มีความสุขเป็นกำไร แล้วก็ มีความสุขเป็นวิบาก หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคำว่าบุญก็คือ สิ่งที่ชำระจิตใจให้ผ่องใส หรือเป็นสภาพจิตที่ดีงาม เป็นสภาพธรรมที่ตัดเสียซึ่งอกุศล คือโลภะโทสะโมหะ เป็นสภาพจิตที่ประกอบไปด้วยเจตสิกที่ดีงาม เช่นศรัทธาเจตสิก สติเจตสิก หรือหิริเจตสิก โอตตัปปะเจตสิก หรืออโลภะเจตสิก อโทสะเจตสิก หรือปัญญาเจตสิก คืออโมหะนั่นเอง อันนี้เมื่อเจตสิกเหล่านี้ที่เป็นเจตสิกที่ดีงามเกิดขึ้นนั้นนี่ ขณะนั้นก็จะทำให้จิต ของผู้นั้นเนี่ย ผ่องใส ไม่ขุ่นมัว ไม่เร่าร้อน เพราะว่ากิเลสก็คือสภาพที่ทำให้จิตเร่าร้อน เป็นสภาพที่ทำให้จิตนั้นเศร้าหมองขุ่นมัว อันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่าบุญนะครับ
กุศลกับบุญนี่เหมือนกันไหมคะ
กุศลกับบุญ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะว่าเราเคยได้ยินบ่อยๆ คำว่าบุญ ส่วนมากก็มักจะพูดว่าบุญกุศลบุญกุศล แท้ที่จริงแล้ว สองศัพท์นี้เนี่ยจะต่างกันก็เฉพาะรูปศัพท์ก็คือพยัญชนะเท่านั้นนะ แต่ว่าโดยสภาพธรรมจริงๆแล้วเหมือนกัน แต่ความหมายก็ใกล้เคียงกันแหละ คำว่ากุศล กุศลก็ถ้าแปลก็คือแปลว่า ความไม่มีโรค ความไม่มีกิเลสที่เป็นโทษ หรือสภาพที่ตัดหรือถอนขึ้นซึ่งอกุศล หรือสภาพธรรมที่มีวิบากเป็นสุข หรือจะแปลว่าเป็นความฉลาด คือการอบรมปัญญา ก็ได้ ไม่มีโรคไม่มีโทษฉลาด และมีสุขเป็นวิบาก และก่อให้เกิดผลที่ดีงาม คราวนี้ว่าความไม่มีโรคเป็นยังไง โรค ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงโรคทางกายนะครับ ปวดหัวปวดท้องเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ย ไม่ได้หมายถึงโรคอย่างนั้น โรคทางใจก็คือโรคคือกิเลส อาจารย์กาญจนาจะเห็นไหมครับว่า เราไม่ค่อยได้ยินว่าคนมีโรคทางใจเท่าไหร่
จริงๆแล้วทุกคนมีโรคทางใจแต่เราไม่เรียกว่าเป็นโรคทางใจ เราจะสนใจแต่โรคทางกาย
ครับโรคทางใจเนี่ย ไม่ทราบว่าเข้าใจว่า มีอะไรบ้างครับ
ก็โกรธก็เป็นโรคทางใจนะคะ อยากได้มากๆก็เป็นโรคทางใจ หรือไม่รู้อะไรเลยก็เป็นโรคทางใจ
ครับอันนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันโดยเราไม่ได้คิดว่าเป็นโรคอะไรเลยส่วนมากเราก็ไปหาหมอถ้าหากว่าปวดหัวปวดท้องก็เล็งไปที่โรงพยาบาล อันนั้นเนี่ย เป็นโรคที่เกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางคราวแต่โรคที่เกิดขึ้นทุกขณะเลยเนี่ย ที่เป็น ไปตามปกติวิสัยในชีวิตประจำวันเนี่ยในการที่เห็นรูปก็ดี รูปสวยก็ชอบรูปไม่สวยก็ไม่ชอบ เสียงที่เพราะก็ชอบเสียงที่ไม่เพราะก็ไม่ชอบหรือเขา บ่นเขาว่าอะไรต่ออะไรให้เราตั้งแต่สามปีที่แล้วตอนนี้ยังจำได้อยู่ ก็ก็ไม่ได้ทราบว่ามันก็ หมดไปแล้วนานแล้วแต่ก็เมื่อคิดถึงก็ยังเป็นอกุศลอยู่ อันนี้นี่เป็นโรคทางใจ
จะรู้สึกว่าเป็นโรคเมื่อมีกำลังมากนะคะอย่างเช่นเอ่ออยากมากๆจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นทุกข์เป็นเดือดร้อนไปถึงกายด้วยถึงจะรู้สึกว่าเกิดจากโรคทางใจ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรที่จะพิจารณาที่ได้พูดถึงคำว่ากุศลนั้นนี่ท่านบอกว่าไม่มีโรคทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าทุกคนที่เป็นปุถุชนนี่ก็มีโรคกันทั้งนั้นเลยแต่เราไม่รู้ตัว โรคก็คือความติดข้องต้องการอยากได้ในรูปเสียงกลิ่นรสหรือสัมผัสที่ น่าพอใจน่าใกล้ แล้วก็ โรคที่ไม่ได้ตามที่ต้องการก็ไม่พอใจที่ท่านเรียกว่าโทสะ ทั้งโลภะกับโทสะนั้นที่เกิดขึ้นมานั้นเพราะว่ามีโมหะไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า แต่ละสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะโลภะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตแต่ว่าโลภะไม่ใช่จิตนะอาจารย์กาญจนา โทสะที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่จิตแต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตท่านเรียกว่าเป็นเจตสิก แต่ว่าเราไม่รู้ตามความเป็นจริงคือมีโมหะก็เลยยึดว่า นั่นแหละเป็นจริงเป็นจังนั่นแหละเป็นเป็นจิตนั่นแหละเป็นเรา ก็เป็นของเราเป็นเขา เป็นบุคคลนั้นว่าเราเป็นบุคคลนั้นสรรเสริญเรา อย่างนี้ก็คือพอใจไม่พอใจนี่ก็คือโรคแล้วก็เผาจิตให้เร่าร้อนเพราะว่าโลภะเกิดก็มีโมหะคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงเกิดด้วย โทสะเกิดก็คือมีโมหะคือสภาพที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงนั้นเกิดด้วยแท้ที่จริงแล้วเจตสิกท่านแปลว่าสิ่งที่เจือในจิตหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตแล้วก็ดับพร้อมกับจิตและเกิดที่เดียวกับจิต ท่านเรียกว่าเป็นเจตสิกแต่เป็นคนละอย่างกันคราวนี้ทั้งจิตและเจตสิกนะถ้าเราเห็นรูปปรากฏทางตาแล้ว แล้วเกิดชอบขึ้นมาติดข้อง นั่นก็คือ โลภะเจตสิกเกิดพร้อมกับจิต ถ้าเราได้ยินขณะได้ยินต่อมาอีกได้ยินเสียงที่ไม่ดีก็เกิดโทสะขึ้นอีกอาจารย์กาญจนาว่าโทสะ เกิดขึ้นในขณะที่ได้ยิน แล้วก็โลภะเกิดขึ้นตอนที่เห็นสองขณะนี้มันเกิดพร้อมกันได้ไหมครับ
โลภะกับโทสะเป็นเจตสิกคนละประเภทนะคะไม่เกิดพร้อมกันแต่ว่าทั้งสองอย่างนั้นต้องเกิดเพราะความไม่รู้หรือโมหะเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะเป็นรากสำคัญที่ทำให้เกิดขึ้น ที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นเกิดแล้วดับทันทีไม่กลับมาอีก ก็เลยไปยึดถือสิ่งที่ไม่มีว่ามีว่าเป็นจริงเป็นจังเป็นตนเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ
ครับจิตและเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกันนั่น จิตที่เป็น โลภะ ก็มีโลภะเจตสิกเป็นมูล ทำให้เกิดความติดข้องต้องการอยากได้ในสิ่งที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสแล้วก็ในสิ่งที่คิดไปก็เกิดชอบเกิดไม่ชอบอะไรต่ออะไรเนี่ยในส่วนนี้เราก็ อยากได้ก็ขวนขวายอันนี้แหละท่านเรียกว่าไฟคือ คือราคะ อัคคิราคะก็คือ กิเลสที่เป็นโลภะนั่นแหละเกิดขึ้น แล้วก็เป็นโรค ที่เผาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ไม่ได้ตามที่ต้องการโทสะก็เกิดขึ้นนั่นก็เผาอยู่ตลอดเวลาทั้งโลภะทั้งโทสะทั้งโมหะและขณะจิตแต่ละขณะไม่เกิดพร้อมกันก็คือเกิดทีละขณะก็ดับไปแล้วขณะต่อไปจึงสามารถที่จะรับรู้อารมณ์ต่อไปได้เช่นเห็นกับได้ยินเขาไม่ได้เกิดพร้อมกันแล้วก็เห็นดับก่อน แล้วก็ถึงจะได้ยินและได้ยินดับก่อนถึงจะนึกคิด ก็คือจิตไม่เกิดพร้อมกันฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่า สิ่งที่เกิดแล้วดับแล้ว เผาเราอยู่ตลอดเวลาเพราะการยึดมั่นถือมั่นไม่รู้ตามความเป็นจริงเพราะมีโมหะเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตนั่นเองนะครับท่านจึงบอกว่า กุศลนี่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นในขณะใดขณะนั้นก็ เป็นความไม่มีโรคทางใจ แต่ถ้าหากว่ากุศลไม่เกิดขึ้นตอนนั้นก็จะมีโรคทางใจไม่โลภะความติดข้องต้องการก็ โทสะไม่พอใจหรือไม่ก็ ไม่รู้ตามความเป็นจริงไม่ก็ฟุ้งซ่านไม่ก็สงสัยซึ่งเป็นโมหะ อันนี้ถูกเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลาแต่กุศลเกิดขึ้นแล้วขณะนั้นจะไม่มี โรคทางใจเกิดขึ้นด้วย คราวนี้กุศลอีกอย่างหนึ่งมีความหมายก็คือว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วนั่นจะไม่มีโทษ กุศลเกิดขึ้นแล้วไม่มีโทษ ไม่มีโทษทั้งแก่เราเองและแก่คนอื่นเพราะอะไรเพราะว่า เมื่อกี้เราพูดถึงว่าโรคคือโลภะโทสะโมหะนั้นเกิดขึ้นเนี่ย ถือว่าทำร้ายตัวเองใช่ไหมครับ บางทีก็ลามไปเผาคนอื่น เหมือนกับว่ากินยาพิษ อาจารย์กาญจนาเห็นว่าไงครับ
ค่ะ ก็กิเลสเกิดขึ้นก็ทำร้ายตัวเองก่อน ไม่มีใครทำร้าย เราได้นอกจากกิเลสของเราเอง
แต่ว่าเวลาโกรธขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยถ้าได้ด่าถ้าได้เถียงถ้าได้แก้แค้นอะไรต่ออะไรออกไปแล้วรู้สึกว่าสะใจรู้สึก ชอบเออเหมือนกับว่าเป็นเป็นความสุขอย่างหนึ่งเนี่ยอันนั้นจะใช่หรือเปล่าครับ เป็นความสุขไหม
ไม่เป็นความสุขอยู่แล้ว เพราะว่าร้อนก็ยังไม่รู้ว่าร้อน
ครับที่ไม่รู้ก็คือว่าโมหะเกิดขึ้นพร้อมกับโลภะหรือโทสะนั้นเนี่ยไม่รู้ตามความเป็นจริงหรอก เมื่อกุศลเกิดขึ้นนั้นเนี่ย กิเลสเหล่านั้นที่มีโทษสิ่งที่มีโทษเหล่านั้นเนี่ยก็จะจะไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น ก็จะไม่ทำร้ายแก่ตัวเองแล้วก็ไม่ทำร้ายคนอื่น อันนี้ก็ ท่านเปรียบก็เหมือนกับว่า เราไม่ได้กินยาพิษแล้วก็ไม่เอายาพิษให้คนอื่นกิน คราวนี้ว่ากุศลแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสภาพที่ตัดหรือถอน คำว่าตัดหรือถอนนี้ก็คือว่าตัดอกุศลเพราะกุศลเกิดขึ้นแล้วนี่อกุศลไม่เกิด หรือถอนซึ่งอกุศลเช่น อาจารย์กาญจนาเคยให้ทาน ถ้าอาจารย์กาญจนาให้ได้ก็แสดงว่า โลภะติดข้องต้องการในสิ่งนั้นเนี่ย ไม่มีจึงให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็เป็นการขัดเกลาอย่างหนึ่งก็ทำให้จิตของเรานี่เบาขึ้นแล้วก็ตัดความติดข้องต้องการในสิ่งนั้นๆขึ้น รู้สึกว่าแต่ก่อนนี้เราจะให้ตังใครสักยี่สิบบาทนี่ ไปเติมน้ำมันหรืออะไรต่ออะไรรู้สึกจะให้ยากนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
แม้ตังจะหายสักห้าบาทสิบบาทก็เสียดายเหลือเกิน
แต่พักหลังๆนี่เป็นยังไงครับ
ก็เมื่อลองให้ไป ตอนแรกก็ให้น้อยก่อนตอนหลังก็ให้ได้ง่ายขึ้นมากขึ้น สะดวกขึ้น
จนในที่สุดก็ให้ บุคคลที่ควรจะให้เราก็ให้ได้โดยไม่เสียดายแต่ก่อนนี้แม้แต่ญาติแม้แต่บุคคลที่ เคยเกี่ยวข้องกันเริ่มมายืมบ้างมาขอบ้างอะไรต่ออะไรดีเราก็รู้สึกจะ หงุดหงิดเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
ไปขัดกับความติดข้องต้องการของเราที่อยากจะได้ คือติดข้องเหนียวแน่นอยู่พอเข้ามาปุ๊บก็เหมือนกับว่าเขา
ใช่
เอ่อเขาเหมือนเอาค้อนมาทุบเรา
อืม
ในความรู้สึกก็ไม่ค่อยอยากจะให้แต่ว่าพอเราให้บ่อยๆขึ้นบ่อยๆขึ้น นั่นก็คือกำลังของกุศลเนี่ย มันมีกำลังเกิดขึ้น สะสมมากขึ้นมากขึ้นเราก็สามารถที่จะสละได้โดยไม่เสียดายจนสามารถที่จะ สร้างวิหารก็ได้สร้างพุทธรูปก็ได้หรือว่าเสียสละเพื่อคนอื่นเพื่อความสุขคนอื่นก็ให้ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้กุศล ไปอย่างหนึ่งท่านแปลว่าสภาพที่มีวิบากเป็นสุข เป็นลักษณะ อาจารย์กาญจนาพูดถึงว่าการที่เราเห็นได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสเป็นวิบากคราวนี้วิบากเป็นสุขเนี่ยเป็นยังไงครับ
วิบากเป็นสุขคือได้เห็นได้ เห็นสิ่งที่ดีนะคะ ได้กลิ่น ที่ดีได้ฟังเสียงที่ดี ได้รับกระทบสัมผัสที่ดีได้ลิ้มรสที่ดีคือสิ่งที่ดีทั้งหลายเราได้รับเรียกเป็นวิบากที่ดีเป็นผลของกุศลเรียกว่ากุศลวิบากซึ่งเป็นจิตนะคะ วิบากเป็นจิต
ครับ อันนี้ผมนี่ไม่รู้ทำบาปหรือว่าทำอกุศลอะไรมา เดินไปเดินมากลางคืนหรืออะไรยังไงเนี่ยกลางวันก็ตามเนี่ยเดินไปก็ชอบเตะตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้าง เอ่อตรงนั้นก็ช้ำตรงนี้ก็ช้ำอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรอันนั้นก็คงเป็น อกุศลวิบาก
ใช่ค่ะเป็นอกุศลที่ทำมาแล้ว
ครับ
ซึ่งเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่ากุศลอะไรเพราะว่า กรรมเป็นสภาพที่ปกปิดนะคะ
แต่จะเป็นกุศลวิบากหรืออกุศลวิบากนี่ก็ปรากฏชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ดับไป
ใช่ค่ะไม่ควรจะยึดมั่นจริงจังเพราะว่า ชั่วขณะเดียวเท่านั้นเองอย่างจะสงบเดินเตะ ก็ชั่วขณะเดียวที่เตะนะคะแต่ว่าความนึกคิดก็ทำให้เจ็บนานแล้วก็เจ็บใจตัวเองด้วยอาจจะเจ็บใจว่าไปวางขวางทางไว้
อันนั้นไปโทษคนอื่นแล้ว
อะไรอย่างนี้ ไปโทษคนอื่นด้วย
แต่ว่าถ้ารู้ตามความเป็นจริงว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีไว้เองนั่นคือเป็นวิบากที่ เกิดขึ้นเพราะการกระทำนั้นไม่รู้ว่ากระทำภพไหนชาติไหน
ใช่ค่ะเพราะเป็นสภาพที่ปกปิด
แต่แปลกมากนะอาจารย์กาญจนาว่าในสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่ดีก็ดีเนี่ยที่บอกว่าเป็นกุศลวิบากได้ยินในสิ่งในในเสียงที่เพราะอะไรเนี่ยได้กลิ่นลิ้มรสทานอะไรที่อร่อยอร่อยอะไรต่ออะไรเนี่ยหรือว่าสัมผัสที่สะดวกสบายที่ดีๆกระทบกายสะดวกสบายแล้วก็ถ้าอากาศร้อนก็รู้สึกเย็นๆสบายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอากาศหนาวแล้วก็มีน้ำอุ่นอาบเนี่ยก็เราก็อยากจะได้เหลือเกินในวิบากอันนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วนี่เกิดแค่ขณะเดียวขณะจิตหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ขณะจิตเดียวจริงๆแล้วก็ติดข้องอยากจะได้อีกนะคะไม่พอ
ครับอันนี้ก็คือถ้าหากว่าเป็นกุศลแล้วจะมีวิบากเป็นสุข เป็นลักษณะของกุศล
ค่ะ
คือผลของกุศลแล้วคนที่มีฐานะดีมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมปรารถนานั้นนี่จะเรียกว่าเป็นผลของบุญหรือว่าจะเรียกว่าวิบากครับ
อาจารย์หมายถึงว่าเห็นได้ยินอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เป็นวิบากอยู่แล้วเห็นได้ยินอะไรอย่าง
แต่แต่ละคนที่เกิดมาทำมาหากินง่ายมีฐานะร่ำรวยเกิดกับตระกูลที่มั่งคั่งสมบูรณ์โดยที่เขาก็ไม่ได้รังเกียจอะไรใครจะเกิดก็ได้แต่ว่า ไม่มีคนไปเกิดแต่ถ้ามีคนไปเกิดแล้วเนี่ยเขาก็พรั่งพร้อมสมบูรณ์เลยอันนี้เนี่ยเป็นผลของบุญด้วยไหมครับ
ก็แน่นอนค่ะเพราะว่าคนที่ทำบุญที่ยังไม่หลุดพ้นก็ยังปรารถนา ที่จะได้ผลที่ดี
อันนี้จะเรียกวิบากไหม
วิบากเป็นจิตนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปก็เป็นอานิสงส์ของบุญผลของบุญ
ก็เป็นผลของบุญแหละนะครับวิปากะนี่ก็แปลว่าสุขงอมหรือว่าเป็นผลนะครับแต่ถ้าเรียกว่าวิบากนี่ก็จะเป็นเรื่องของ
อ่าค่ะ อ่า จิต
จิตที่
กับเจตสิก
จิตกับเจตสิกที่เกิดขึ้นที่เราได้เห็นในสิ่งที่ดี ได้ยินในเสียงที่เพราะได้กลิ่นที่ถูกใจที่หอม แล้วก็ได้รสที่อร่อยกระทบสัมผัสที่ สบาย
อ่า
อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวิบาก วิบากที่ดีนี่แหละนะครับที่เป็นผลของกุศลที่ทำไว้
แล้ววิบากที่ดีนะคะทำให้เราติดข้องเมื่อไม่ได้ก็จะทำให้เกิดโทสะ
แต่ถ้ารู้ว่ามันเกิดขึ้นก็ขณะเดียวแล้วก็ดับไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกถ้าเกิดใหม่ก็ใหม่
ถ้าเรารู้อย่างนั้น ก็ไม่ติดข้องแต่ยังไม่รู้ทุกคนต้องติดข้องอยู่แล้ว
ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าโมหะ
อ่า
โมหะปิดบัง
อ่าใช่
กลายเป็นว่าเป็นเรา เป็นเราที่ได้เห็นสิ่งที่ดีถ้าไม่ได้เห็นสิ่งที่ดีอีกก็รู้สึกโทสะคือไม่พอใจ
ใช่เพราะไม่รู้
ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับโลกก็เลยเบียดเบียน
อ่า
คราวนี้ว่ากุศลไปอย่างหนึ่งแปลว่าความฉลาด ทำไมจึงฉลาดก็เพราะว่า ในการที่เราเจริญกุศลนั้นนี่จะมีทั้งทานใช่ไหมครับมีทั้งทานเราก็พูดคราวก่อนนั้นนี่บุญกิริยาวัตถุสิบก็มีทั้งสิบอย่างแหละแต่ว่าถ้ารวมลงแล้วก็จะเป็น มีทั้งทานทานนี่ก็จะประกอบไปด้วยอะไรล่ะ มีทานในหมวดของบุญกิริยาวัตถุจัดเข้าไปก็คือให้ส่วนบุญก็รวมอยู่ในทาน อนุโมทนาส่วนบุญก็รวมอยู่ในทาน อันที่สองก็คือบุญกิริยาวัตถุประการที่สองก็
ศีล
ก็คือศีล ศีลเนี่ยก็จะมีหมวดของศีลอยู่ก็คือ การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยพฤติกรรมที่อ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมแล้วก็การขวนขวายธุระของบุคคลอื่นช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคลอื่นด้วยแรงกายบ้างด้วยคำพูดบ้างก็ช่วยเหลืออย่างนี้เนี่ยท่านเรียกว่าเวยาวัจจมัยก็อยู่ในกลุ่มของศีล ส่วนภาวนานี่ก็คือการอบรมเจริญปัญญาก็ได้แก่การฟังธรรมเมื่อฟังธรรมแล้วก็เข้าใจในสภาพธรรมตามความเป็นจริง หรือว่าแสดงธรรมเมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงในส่วนเหล่านั้นเนี่ย ก็เป็นการ อบรมให้เกิดปัญญาคำว่าปัญญาก็คือ
ทำความเห็นให้ตรงใช่ไหมคะ
ครับปัญญาทำความเห็นให้ตรงแล้วก็ปัญญานี่แหละก็คือ
ที่จะปฏิบัติกิจของสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา
ครับ เมื่อ ภาวนาที่เป็นการอบรม ให้เกิดความเข้าใจในสภาพธรรมตามความเป็นจริงเพราะฟังธรรมเพราะแสดงธรรม จึงทำให้เราฉลาดคำว่าฉลาดเป็นสภาพจิตไม่ใช่เรานะครับแต่ภาษาพูดเราบอกว่าทำให้เราฉลาดก็หมายความว่า สภาพปัญญาเจตสิกหรือว่าความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงเกิดขึ้นก็ขจัดไอ้ที่เราพูดกันเมื่อกี้นี่ว่าโทสะก็เป็นเราโมหะก็เป็นเรา ความติดข้องต้องการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเราเราก็ยึดมั่นถือมั่นเพราะอะไรเพราะว่าโมหะคือไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสิ่งที่เกิดขึ้นดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปแล้วเนี่ย ก็แปรเปลี่ยนไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นดับไปแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นเหมือนกับอากาศที่ว่างเปล่าแต่ละขณะอย่างเห็นเนี่ย ดับไปแล้วถึงจะได้ยินได้ยินดับไปแล้ว ถึงจะเห็นอีกหรือว่าถึงจะได้ยินอีกหรือนึกคิดดับไปแล้วถึงจะรู้รส หรือว่ารู้รสดับไปแล้วถึงจะ ได้กลิ่นก็คือจิต เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะเกิดขึ้นทีละขณะดับไปแล้ว เราเข้าใจตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่ดับน่ะ ไม่ใช่ของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นกุศลเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้นั้นเนี่ยทำให้ฉลาด ฉะนั้นกุศลจึงแปลว่าฉลาด อันนี้บุญกุศลเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะครับต่างเฉพาะพยัญชนะและก็ความหมายเนี่ยเป็นสภาพที่ชำระจิตให้จิตนั้นน่ะดีงาม อันนี้บุญเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับอาจารย์กาญจนาก็มีประเภทที่ว่าบุญประเภทสองอย่าง ก็มี สามอย่างก็มีสี่อย่างก็มี
สองอย่างเป็นยังไงคะ
สองอย่างก็คือพูดถึงสภาพของ ของกุศล นะครับ เราทำความเข้าใจกันก่อนว่ากุศลกับบุญนี้เนี่ยสภาพจิตเนี่ยเป็นอย่างเดียวกันเพียงแต่ว่าศัพท์ต่างกันเท่านั้น อันนี้ที่อาจารย์กัญจนาถามว่าสองอย่างเป็นยังไง สองอย่างก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือสภาพธรรม ที่ เป็นเหตุปัจจัย ทำให้กุศลเกิดขึ้นมา เช่นอะไรสภาพธรรมอะไรก็คือบุญญาวัตถุเช่นทานามัย ให้ทานไปแล้วเนี่ยโลภะความติดข้องในสิ่งเหล่านั้นนี่มันลดลง จึงให้ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ศีลก็ดีศีลก็คือการประพฤติปกติที่เป็นกุศลทางกายสุจริตทางวาจาสุจริตเนี่ย ในสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นอะไรก็เป็นสภาพธรรมที่ ที่เป็นกุศลหรือภาวนาตามที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยเราได้ฟังธรรม ได้ พิจารณาธรรมได้แสดงธรรม มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วก็ละคลายความ ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเราเข้าสัตว์บุคคลได้ในส่วนนั้นเนี่ย ก็เป็นสภาพที่เป็นกุศล ก็คือความหมายที่หนึ่งว่าเป็นสภาพธรรมที่เป็นกุศลที่เกิดขึ้นกับจิต อันที่สองก็คือเป็นสภาพธรรมที่เป็นมูลหรือเป็นรากเหง้า ของกุศล ที่เราเรียกว่า กุศลมูลกุศลมูลจะมีอะไรบ้างก็จะมีอโลภะก็คือไม่ติดข้องก็คือไม่โลภไม่ติดข้องต้องการ แล้วก็อโทสะก็คือมีเมตตาไม่ได้โกรธ ไม่ได้แสดงอาการที่หยาบกระด้างออกมาทางกายกับทางวาจา แล้วก็อโมหะก็คือปัญญาเจตสิก ก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นมูลแห่งกุศลอื่น ก็คือสามารถที่จะให้ทานได้รักษาศีลได้แล้วก็ อบรมเจริญ ปัญญาได้ คนที่ไม่โลภจึงสามารถให้ทานได้ใช่ไหมครับ คนที่ไม่โกรธมีเมตตาจึงไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นทั้งทางกายทั้งทางวาจา อบรมปัญญาจึงให้มีความเข้าใจมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่ากายนี้เนี่ยไม่ใช่ของของเรานะ ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เกี่ยวเนื่องกับกายนี้ก็ไม่ใช่ของของเรานะ แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรานะ แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวตนของเรานะ แต่สภาพตามความเป็นจริงนั้นเนี่ยทุกอย่างนี้เนี่ยต้องทิ้งไปหมดเลย แม้แต่ละขณะเดี๋ยวนี้ก็คือเกิดดับอยู่ตลอดเวลา อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นคณิกะมรณะ ฉะนั้น เมื่อ สภาพธรรมที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยก็เป็นรากเหง้า ทำให้กุศลอื่นๆเกิดขึ้นก็คือปัญญาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง ไม่ยึดติดในสิ่งที่ที่เรายึดติดว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้ทั่วๆไปเนี่ยเป็นของเราไหม ก็บอกได้ว่าก็เป็นแต่ว่าเป็นโดย สมมุติสัจจะก็คือจริงโดยสมมุติ แต่ว่าโดยปรมัตถ์ ก็คือโดยความจริงอันสูงสุดแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นของของใครเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึงท่าน นิคารเศรษฐีที่เป็นหลานของท่านโลหณเศรษฐีที่มีทองคำตั้งเป็นกดโกด กดโกดลิ่ม อันนี้ผมถามอาจารย์กาญจนาตอนนั้นว่าและตอนนี้เนี่ยทรัพย์สมบัติเหล่านั้นนี่ของท่านใช่ไหมของท่าน นิคารเศรษฐีใช่ไหมแล้วท่านนิคารเศรษฐีนี่ท่านก็ยังอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าท่านเกิดในภพใหม่แล้วนี่ท่านนำสิ่งเหล่านั้นไปด้วยไหม วงศาคณาญาติทั้งหลายทั้งปวงทรัพย์สมบัติทั้งปวงท่านทิ้งไว้หรือเปล่าตอนนี้ก็เปล่าเลยนี่ก็คือถ้าหากว่าเราเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วก็ เป็นมูลเป็นเขา เรียกว่าเป็นกุศลมูลที่ทำให้มีความเข้าใจแล้วก็มีความเห็นที่ถูกต้องขึ้น คราวนี้บุญประเภทที่สามก็เป็นบุญกิยวัตถุ ก็คือทานามัยศีลมัยภาวนามัยหรือสุจริตสาม ก็เป็นบุญคือกายสุจริตไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกาม กายสุจริตก็คือการประพฤติสุจริตทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามวจีสุจริตก็คือ ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดก็คือไม่พูดยุยงให้แตกกันแล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดแต่คำสัตย์คำจริงพูดแต่คำอ่อนหวานคำสมัครสมานสามัคคีแล้วก็คำที่เป็นประโยชน์ มโนสุจริตก็คือไม่โลภอยากได้ของคนอื่นไม่พยาบาทผูกโกรธแล้วก็ มีความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริงว่าทำดีก็ได้ดีทำกุศลก็ได้รับผลของกุศล ทำอกุศลก็ได้รับผลของอกุศล คราวนี้บุญสี่ประการล่ะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นระดับของ ท่านจัดระดับ ระดับของบุญนั้นเนี่ย ว่าอยู่ในระดับไหน เช่น ในระดับกามาวจรอาจารย์กาญจนาเคยได้ยินคำว่ากามาวจรไหมครับที่เป็นมหากุศลแปดเนี่ย
ค่ะกามาวจรคือเป็นไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส
ครับแล้วก็เรียกว่ามหากุศลก็เพราะว่าเป็นไปในวิธีการทำบุญในหลากหลายวิธีก็บุญกิยวัตถุสิบในทานในศีลในภาวนาในส่วนเหล่านี้เนี่ยเมื่อแตกทานศีลภาวนาออกไปก็จะเป็นสิบอย่างใช่ไหมครับท่านจึงเรียกว่ามหากุศลแปดในระดับกามาวจรคือระดับการลงชีวิตในปกติของเราท่านทั้งหลายเนี่ยใช่ไหมครับเป็นกามาวจร คราวนี้ว่า กุศลในระดับนี้เนี่ยถ้าหากว่า จุติจิตเกิดขึ้น ในขณะที่จิตนั้นเป็นกุศลอยู่ปฏิสนธิ ก็จะเป็น กุศลวิบาก ใช่ไหมครับ ก็เป็นมหาวิบากแปดเนี่ยคือผลของมหากุศลแปดนี้ก็จะทำให้เกิดในกามาวจรภูมิก็คือเป็นมนุษย์ แล้วก็เป็นเทวดาในหกชั้น อันนี้บุญอย่างที่สองก็คือ รูปาวจรกุศล รูปาวจรกุศลนี่ก็เป็นเรื่องของ รูปฌานนะครับก็คือปฐมฌานกุศล ทุติยฌานกุศลตติยฌานกุศลจตุตฌานกุศลปัญจมฌานกุศลอันนี้นี่ก็เป็นเรื่องของกุศลในระดับรูปฌาน แล้วอันที่สามก็เป็นกุศลในระดับ อรูปฌานสี่ ก็มีอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอาจินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วก็บุญในระดับสูงก็คือเป็นบุญหรือเป็นกุศลในระดับโลกุตระ ก็มีสี่ คือโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคอันนี้เนี่ยเป็นบุญในระดับต่างๆที่เล่าสู่ฟังนะครับก็เป็นชื่อส่วนมากก็จะเป็นชื่อที่จะจำยากหน่อยก็ก็รับฟังไว้กันแล้วกันนะครับว่านี่ก็คือบุญคือกุศลที่ถ้าทำไว้ในปางก่อนแล้วเนี่ยก็จะได้รับผลของกุศลเหล่านี้ ก็ให้ไปเกิดในที่ที่ ตามขั้นของระดับการทำบุญว่าถ้าทำในระดับกามาวจรกุศลก็จะเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็เทวดาหกชั้นแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นรูปาวจรกุศลก็ขั้นฌานก็จะไปเกิด ในพรหมโลกสิบหกชั้น ถ้าอรูปาวจรกุศลก็จะให้ไปเกิดในอรูปภพสี่ชั้นนะครับถ้าเป็นโลกุตระกุศลแล้วก็คือ ถึงความเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีแล้วก็อรหัตขั้นมรรคนะครับ